ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าปัจจุบันกระแสอีสานอินดี้มาแรงสุดๆ ศิลปินหลายๆคนก็หันไปจับแนวนี้กันบ้าง แต่สำหรับสาวเสียงดีอย่างดวงตาคงทอง ที่ถือว่าเป็นอินดี้ภาคกลางรุ่นแรกๆ ที่เราเรียกกันว่าลูกทุ่งสำเนียงใหม่ เขาจะว่ายังไงบ้าง จะเปลี่ยนไปร้องแนวอีสานอินดี้บ้างไหม ต้องไปฟังกันค่ะ
คือตัวพี่ตาเองอะมาจากลูกทุ่งแท้ๆเลย แล้วก็พอมายุคหลังๆได้ยุคสมัยมันเปลี่ยนเพลงมันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด มันเป็นยุคของโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรอย่างเงี้ย ก็มันมีเรื่องของอินความเป็นอินดี้เข้ามาอะไรเงี้ย น้องๆที่เป็นนักร้องอินดี้ก็เยอะ พี่ตาก็พยายามที่จะปรับ ปรับตัวเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนซะทั้งหมดอะไรเงี้ย ก็ยังยังคงมีความเป็นลูกทุ่งในในตัวพี่ตา เช่นเรื่องการร้องอะไรเงี้ย ก็ยังรักษาเอาไว้ แต่ถ้าจะเปลี่ยนไปในเรื่องของอินดี้น่าจะเป็นเรื่องของของเพลงกับดนตรีอะไรเงี้ย ถามว่ารู้สึกยังไงก็เราก็เป็นไปตามยุคตามสมัยตามกระแสเขาไปอะไรเงี้ย แต่ก็คงไม่ได้ทั้งหมดอะไรเงี้ย ก็ก็ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกัน ทั้งนักร้องรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ ค่ะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง